โอ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับอยู่ไหมครับไม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เขามาแรปเขามาแรปโชว์เขามาแรปโชว์
ผมเติร์กไงพี่
ใครเติร์กเหรอ
ใช่พี่
ไอ้เติร์กเติร์กไหนไวะไอ้เฮีย
ขอหนึ่งบทเพลงนักข่าวมาละ
ที่พี่ต่อยเนี่ย
เอาจัดมาเลยจัดมาเลยจัดมาหนึ่งชุด
แล้วเปล่าพี่
คุณเจนคุณเจนทำข่าวเลยคุณเจนทำข่าวเลยอันนี้ข่าวจริงอันนี้ข่าวจริง
โอเคค่ะคนไหนแรปเปอร์คะ
<laughs> เสื้อแดง
โอ้ยแป๊บนึงนะคะ
โอเคพี่
ขอตั้งก่อนค่ะ
หาบีดเนี่ยพี่
แต่เมื่อกี้เป็นไงครับเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยครูเจนนี่เขามี beat นะเอาแบบว่าพูดคำไหนแล้วแบบแรปคำนั้นได้เลยไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนคุณเจนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เป็นไงบ้าง fashion week
เมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่
เออก็ขาวดีค่ะ
ครูเจนคุ้มไหมนะ เฮ้ย
โอ้ยเฮียเอาจริงว่ะ
เฮ้ย ถ้าพูดคำว่าอะไรแรปคำอะไรนะ เฮ้ย
โย โย อ๋ออ๋อ yeah กูอยู่กับพี่เฉินและตอนนี้กูแรปที่บูมทาวไม่ต้องทำไอสัตว์พูดว่าตอนนี้กูพวกกูลูปยาวไม่ต้องทำไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเตะหน้ามึงลานดาวแล้วพวกกูแรปกันจัดไม่ต้องมาทำเป็นแอคไอสัตว์เพราะว่ากูแรปกันจัด
ขอมีคำว่ายังเฮด้วยขอมีคำว่ายังเฮด้วย
yeah ไอสัตว์พูดว่าตอนนี้กูทรงอย่างแอคไม่ต้องมาทำเป็นแซดเพราะว่าตอนนี้กูจับปืนแล้วกูกดหมดแม็กอ่ะ
เชี่ย
yeah แล้วกูเดินแล้วว่าเจลไม่ต้องทำเป็นคิวเพราะว่าตอนนี้กูวีสไตล์ไม่ต้องมีอะไรเพราะว่ากูจับปืนยิงกระจาย
เชี่ย
เฮ้ย
แล้วกูจิวไอสัตว์เพราะว่าตอนนี้พวกมีอะไร พวกมึงไม่ต้องมาเก๊กหล่อสัตว์จับเมียมึงมาเซ็ตหย่อ
โอ้ย
อ่าไอสัตว์พวกมึงก็เช็คต่อ
เฮ้ยผมเคยฟังคนนี้แล้วนะ
แรป แรป แรปไม่ต้องเก๊กหล่อ
เหมือนจะเคยฟังเหมือนจะเคยฟังแล้ว
อ่า เยอะ แค่นี้พอพี่แค่นี้พอพี่
เฮ้ยไม่โชว์เยอะหน่อยวะ
เอาได้มา
นักข่าวจะทำข่าวแบบว่าพูดคำไหนแล้วแบบ
อ่า บอกว่าโจ
มันเซตอัน
ใส่คำใน
แรปไม่ต้องทำเป็นโชว์แก๊ง
นี้ไม่ไหมมันจมอ่ะมันเซตไม่เป็นน่ะ
เออเฮ้ยนี่เองเพิ่งเองเซ็ตไว้ก่อนให้มันไม่จมก่อน
เพราะว่าตอนนี้กู อะไรพี่
เองกด F4 ไปตั้งค่า แล้วก็ไปคำว่า Music I Voice Intent เองกดเปิดด้วยเพราะไม่งั้นเองมันจะไมค์เองมันจะจมไงเสียงมันจะตัด เองต้องกดเปิดก่อนให้มันเปิดไว้ เวลาเองแรปมันจะเสียงมันจะไม่หาย
ได้ยินพี่ ได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยิน
ชาวติ้งนะชาวติ้งชาวติ้ง
ขอมีคำว่ายังเฮนะขอมีคำว่ายังเฮนะ
ชาวติ้งรัวเลยนะคะ ชาวติ้งได้เลยนะคะ
ชาวติ้งเลยชาวติ้งเลย
อะไรคือยังเฮียพี่
ชื่อแก๊งพวกพี่เองน้อง
อ๋อทีนี้หายเลย
อันนี้จมกว่าอันแรกอีก
เยอะ
อันนี้จบวันแรกอยู่ป่ะ
โลโลโลเยอะ
ทำไมนี่มันหนักกว่าเดิมวะ
อ๋อ หายยังพี่
อันนี้หายกว่าเดิมอีกวะเสียงเองหายไปเลย
ฮะ
เองน่าต้องไปปิดวะทำไมของเองมันจมวะคนอื่นเขาเสียงดังนะ
พี่
ปิดยังไงปิดยังปิดแล้วใช่ไหม เอาปิดดีกว่าปิดเหมือนจะดังกว่าแต่พอเองเปิดแล้วเสียงแม่งหายวะ น่าจะเปิดไปแล้วไม่น่าเปิดนะผมว่า
หายังพี่
ได้เอาเลยเอาต่อเลย
อ๋ออ๋อโดนยังไงโดนยังไงก็ยังเฮอ่ะโดนยังไงโดนกันยังไงก็ยังเฮอ่ะเจอแก๊งมึงไอสัตว์กูโลเลอ่ะกูจับพวกมึงอะโซเซและไม่ต้องทำเป็นแอคเพราะว่าตอนนี้พวกกูจะโยนลงทะเลไม่ต้องชิวกันจายไม่ต้องมาทำเป็นคิวไอสัตว์เพราะว่ากูฟรีสไตล์อ๋ออ๋ออยู่กับ Chen Haonan ไม่ต้องมาทำไอสัตว์พวกกูนั้นห้าวหาญ อ๋อพวกมึงอะแดกแต่ข้าวหลามพวกกูมีปืนแต่พวกกูไม่มี ไม่มีแล มีไม้สัตว์แก๊งกูอะพวกมีใจอ่ะอ่ะพวกกูอะจับปืนมายิงไกลไม่ต้องมาทำพูดพร่ำไอสัตว์พวกกูบินไกลอ่ะ แค่นี้พอพี่แค่นี้พอพี่คิดไม่ทันละ
โอ้โห เยี่ยมยาวๆคิดว่าโชว์
อะไรพี่
อาจจะมายืนได้สักชั่วโมงอ่ะตรงเนี้ย
ยาวๆเลย เออ
โหสุดยอดเลยค่ะชื่อคุณอะไรคะเนี่ย
โอ้โห ชื่อเตอร์ครับพี่
ได้ได้ได้อยู่
อ๋อคุณเติร์กเหรอคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดนี่คืออะไรครับดูอันนี้หรือว่าอันในเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้
ขอบมากครับ
ฮะ
อันไหนครับอะไรสุดยอด
ฮะ
อันไหนครับร้านเสื้อผ้าหรือตรงนี้
อ่ะ อ่าตรงนี้ก็ดีค่ะ
จังเฮนี่คืออะไร
ตรงนู้นนะตรงนู้นนะครับ
ก็ดีค่ะ
อะไรนะ
จังเฮก็คืออะไร
อะไรนะอย่างเฮชื่อแก๊งชื่อแก๊งชื่อแก๊ง
ไอตู้ชอบ
เฮ้ยเอาดี
เออ
ใครคิดอ่ะ
ไอ้ตู้คนคิดตู้หัวแก๊ง โดนตู้โดน
เขาเป็นแรปเปอร์เหรอ
ใช่เป็นแรปเปอร์
ไอตู้เป็นแรปเปอร์
ใช่
ไอ้มันถ่อมตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคุณอาตู้คุณอาตู้
เป็นแรปเปอร์
แรปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
แรปเลยวงไฟเลยแรปแรปรัวเลยอะ
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับพี่เฉิน
มีคนบอกมาว่าคุณอาตู้ร้องเพลงเพอมากด้วยอ่ะ
พี่เฉินเขามั่วครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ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 
ใช่ใช่ ชอบร้องตอนห่ออะตอนห่อศพอะชอบร้องเพลง
โอ้โหหนักเลยทีนี้ขึ้นรถดีกว่า
<laughs> เปิดบีดมาคุณเจโดนด่าเลยนะบอกให้ตู้ด่านะเปิดบีดมาคุณเจโดนด่าแล้วบอกให้นะ
ฮะ ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยแต่ว่าเจนก็อยากฟังนะเนี่ยคุณอาตู้ สักนิดนึงได้ไหมคะ
เออเออ
เปิดบีดมาด่าแม่งเลย <laughs> เปิดบีดมาด่าแม่งเลยตู้จัดไป
อันนี้คุณอาตู้ยังอยู่ไหมคะเนี่ยหรือเขาแกล้งเหม่อไปแล้วคะ
<laughs>
ลูกพี่เสียไป100,000แล้วนะพี่วันเนี้ย พี่เสียฟรีไปแสนกว่านะ เอาไปกันหมดเลยอะไรเนี่ย เป็นอะไรนะ เบอร์ไม่ค่อยเข้ามานะเดี๋ยวเบอร์นี่894804ยิงมาได้894804โอเคแป๊บนึงนะ
เออว่ะเฮ้ยเออว่ะเกือบลืมฟักไข่ไว้นี่หว่าเชี่ยจะรีละ เกือบแล้วกู
ไปไหม
ไปเอาไข่ฟักก่อนเดี๋ยวหาย เอาเดี๋ยวพี่เอาไข่ที่ฟักก่อนเดี๋ยวหาย
ครับพี่เจอกันครับทุกคนเจอกันครับ
ไอ้ตู้ไปเอาไข่ฟักก่อนเดี๋ยวหายมันจะรี ถ้ารีหายบ้างน่าจะหายครับ หนูเปิดยังไงก็ได้ให้มันได้กล่องเตรียมอาวุธนะโอเคไหม
โอเค คุ้มสุดเหรอ
ใช่มันคือคุ้มมาก300,000นะ อารมณ์เหมือนว่าหนูเอาไข่ไอ้นี่ไปแลกเงิน300,000นะ
โห
คือแบบเยอะมากอันนี้คือแบบเยอะเยอะเลย
หนูจะเปิดไข่ให้มันได้ดี
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ได้ไข่โกโบก็คือ100,000ถ้าเกิดได้ Shadow Gem ก็คือ50,000
ๆใช้แล้วเต็มถูกสุด
ใช่ Shadow Gem ถูกสุด มันน่าจะมีกากกว่า Shadow Gem ด้วยมั้ง <laughs> เดี๋ยวก็รู้
จัดไป
ไปลุย ก่อนเลยให้ตีอาวุธเอาก่อนเลยให้ตีอาวุธเลย เฮ้ยลืมไปมีตัวอีโคด้วยมั้งกากสุดอะ
พี่พูดทำไม
ได้หรอ
มันตกใจเลยเนี่ย
<laughs> ไม่น่าใช่ละไข่ตกใจไม่น่าใช่ละ
พี่พูดปุ๊บคือแบบ
แล้วได้อะไรได้อะไรหรือได้อะไรได้อะไร
ตัวอีโค้งไงพี่พูดทำไม
ได้อะไรอะ โอ้กำมาก
ก็พี่พูดอ่ะ
โอ้ โอ้ยังกำอะ
ถ้าพี่ไม่พูดเมื่อ
เปิดยังไงได้ตั๋วอีโคโอ้กำมาก
คือเมื่อกี้มันกำลังจะได้กล่องตีแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ของตีอ๋อไข่มันสะดุ้งเนี่ยเหรอ
เออไข่มันสะดุ้งเลยตอนแรกมันแบบมันวนไปแล้ว
แต่ตั้งแต่ที่พี่เคยเปิดมาน่าจะได้แค่2 รอบมั้งน่าจะนะ
ไม่แล้วไม่ต้องเลี้ยงใหม่แล้วเหรอ
ไม่ให้หมอเปาเลี้ยงให้หมอเปาเลี้ยงให้เลยง่ายกว่าเพราะว่าเอาอาหารให้หมอเปาแล้วให้หมอเปาเลี้ยงน่าจะง่ายกว่าเพราะว่ามันลำบากที่ว่าของพี่มันต้องลบต้องเรียกเพื่อนมาทีละคนแล้วต้องไล่ลบเพื่อนไงแล้วมันต้องอยู่ในเมืองด้วยถ้ามันไม่อยู่ในเมืองก็ลบเพื่อนไม่ได้
อ๋อ อืม
แล้วปัญหาคือมีของพระเพลงเงี้ยโดนใบแดงเงี้ยก็ลบไม่ได้
เราต้องไปติดต่อเขาหรือเปล่าให้เขาลบให้
น่าจะต้องบอกบูมแคร์แต่ว่าเขาก็น่าจะไม่ได้แก้แบบ แป๊บเดียวอะมันก็ต้องรออะต้องรออยู่ดีอะ ก็เลยให้หมอเปาเขาจัดการไปเลย
เหยิน พี่เหยิน
ครับว่าไงเติร์ก
ขอเบอร์หน่อยพี่
ได้467418เติร์ก
ตังเฮ
แล้วแม่งส่งมาเร็วเนี่ยกูแม่งตื้อจัดเลยเนี่ย
46718
467418เข้าแล้ว ฮะ
อะไรพี่ยังไม่โทร
อ๋อตัวทีลูกศิษย์ลูกหาโทรมา
5,000
ฮัลโหลว่าไงศิษย์เลิฟ
ฮัลโหลครับ
ว่าไง เฮียโทรมาตัดสายพอดีอีก มึงแกล้งไม่ได้ไอ้เติร์ก
ไม่ยาย
เฮียนะเขาก็โทรมาอีก
ต่อครับอาจารย์มีรถ120
อ๋อเหรอ
โลไหมครับ
ว่าเสร็จแล้วมีแต่ว่าเอ้ยชิบหายแล้วว่ะให้เขายืมไปว่ะ
ใช่เหรอ
เออจานให้เขายืมไปอะแต่ว่ามาไอ้ตู้มีรถ120 โลวะ
ไม่ผมว่าจะเทรดกันไง
ให้น้องในแก๊งยิงไปแล้วพี่
ไม่การเดียนอ่ะ
เทรดกับการเดียนอ๋อไอ้จะขอยืมเหรอไอ้ขอยืมใช่ไหม
ไม่เทรดกัน
เทรดกันหมายถึงเทรดไปแลกไปเลยอะนะ
ใช่
ไม่ถ้าเกิดแบบว่าเอายืมขอไปยืมก่อนอะได้แต่ถ้าแลกไปเลยไม่เอา จานให้ยืมได้แบบว่าให้ยืมได้แบบพักใหญ่เลยเพราะจานยังไม่ได้ใช้ จานแค่เอามาเก็บของ
ได้ ไม่ ไม่มันไม่เทรดหมายถึงเทรดไอ้นี่ผมก็มี120 โลแล้วก็เทรดกัน
ไม่ใช่แต่ว่าไอ้ที่เองได้การเดียนมันนั่งได้สี่คนไงของจานมันนั่งได้หกคนเนี่ยมันกระบะไง
อ๋อโอเคอ่ะมาผมอ่ะนี่กับอาจารย์นะ
อ่ะยังไง
ผมให้ไข่ด้วย
นี่ขนาดเป็นกูนะ
อ่ะ เอา เอา
นี่ขนาดเป็นกูนะ
ห้าลูก
ไม่เอาไม่ได้อยากได้เลย ให้เงิน500,000ยังไม่เอาเลยเนี่ย
เอาไข่กับเงินไม่เหมือนกันไงของค่าทางจิตใจ ไม่เป็นไรอาจารย์นั่นน่ะไม่เป็นไร
ก็รู้ ไม่ใช่ไม่ก็ปัญหาคือมึงคือทำไมมึงอยากใช้แบบถาวรเลยเหรอมันจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือไง
ถามด้วยเฉย ใช่ผมจะเอามาชนรถพวกสวนเลนไงไอ้คามาโชมันบาง
ก็หมายถึงว่าจาก็ยังไม่ได้รีบใช้ไงก็มีเวลาให้มึงแบบใช้ได้ยาวๆมันยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วแบบหลายอาทิตย์อ่ะ
ไม่ไหว ได้งั้นก็ได้ก็แล้วแต่อาจารย์ก็แล้วแต่อาจารย์
เออ
ก็แล้วแต่
โอเคไหมจะไม่ต้องแลกไปเลยถึงเวลามันค่อยแลกคืนค่อยๆสับคืนมา
ได้ได้ได้ ได้ ได้ครับมันแล้วแต่อาจารย์นะผม
ได้
ไม่เคยขัด
แล้วเดี๋ยวค่อยๆหลังนี้ได้ไหมเพราะว่าจานให้เขาเอาอายุไปฟาร์มมาดิ
โอเค ได้ได้ ได้ได้
โอเค
โอเคครับ
ได้เลยเอ้ยไอ้ที่แล้วแม่งจะถามแม่งหน่อย
อะไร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 
เฮ้ยไอ้แบรนด์ตัวมันยังไม่โผล่เสียงมาได้ไงวะ
เฮ้ยเหมือนตี้จะมาว่ะพี่ตู้
เฮ้ยเอาแล้วตีใหญ่มาแล้วสัตว์แคนลงแคนลงไอสัตว์แคน
โอ้ย แขนลงแขน
แคนเริ่มลงเหรอแคน
ลงแ
ลง
เริ่มลงเหรอพี่
คนลงไอเหี้ยแคนลงไอตู้แคนลงไอ
แขนลงเฮีย แขนลง
แคนลงไอสัตว์แคนลงไอเหี้ยจะ
สัตว์แคนลงแล้วไอเหี้ยซวยแล้วพวกมึง
เฮียยังไงเออ
เที่ยงคืนแล้ว จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นหลังเที่ยงคืนดีกว่า
สวยสวยแล้วมึงไอเหี้ย แคนลงไอสัตว์ยุคแล้วมึงงั้นเนี่ย ไอแบบพูดชื่นใจเรื่องแคนกำลังมาลงใช่
ใช่แขกกำลังจะมาลงภายในสาม
สอง
สอง
นี่เอาหน่อย
หนึ่งแม่งนานเนาะ
<laughs> หนึ่งมือหนึ่งมือหน้าต่อคิวอยู่กูดูทรงแล้วนานแล้วกัน เอาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้วันนี้เล่นวอตสันไปศูนย์ได้ข่าวว่ามีความสุขจัดเลยใช่ปะ ไฟแรกอะไฟแรกแล้วก็ยาวมาเลยใช่ปะ
กูไม่ไปแล้ว3-0อ่ะ
ทำไมอะเหนื่อยเหรอ
จะกดเขาแต่ไม่พร้อมเฮียอะไรเลยเล่น
<laughs>
เล่นไม่เคยครบสักวันเลยเฮียไฟแรก
จะกดเขาสึกโดนเขากด
เออ
คุย
ไอ้เหี้ย
ไปแรกกี่คนนะ34 35ถึงไหม
รออะไรอ่ะสามสี่ไอ้เหี้ยโมก็แค้นไม่หยุดไอ้เหี้ยโมเนี่ยไอ้เหี้ยโมตัวเหี้ยอะไรกูเอาให้เดี๋ยวแค้นอะแค้นอยู่นั่นอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโมอะต้องแก้เรื่องคอมก่อนเลยอย่างแรก
กูบอกให้มันเปลี่ยนแรมดอหายแล้วนี่
เองเองก็ไม่ดีมันเกิน
อุ้ยมาทีละคนนะมาทีละคน
น้องมันนี่เออมาก่อน
เฮ้ยเริ่มมานะ
เริ่มมา
โตโยต้า
แล้วแคนลง
เริ่มมา
ไปถึงนะ
แคนลงนะ
เริ่มมา
แคนลงนะ
พี่โต๊ดตามแคนหน่อยพี่โต๊ด
ไอ้เหี้ยเอาเว้ยแคนลงเว้ย ไอ้เหี้ยพวกกูเยอะเวลานี่แหละไอ้เหี้ยแบทแมนชัดๆเล่าเวลากลางคืนไงเหี้ยแม่งรู้สัตว์ ขึ้นแก๊งเลยมันจะบังอีกคนก่อนมาดูคนก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูแคนลงแล้วก่อน ไอ้เหี้ยได้แคนเรามาแค่นี้กันนะ คือหมดแล้วแคนลงคือแค่นี้
กำลังทยอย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 
ไปแล้วนะ
แล้วเหรอ
ใช่
ได้ครับเจอกัน
เจอกันครับ
ได้เลยจ้าสวัสดีจ้า
ฝันดีครับที่รัก
สวัสดีครับคุณแฟนสวัสดีนะจ๊ะ
เขินน่ะ
อะไร
ใช่พี่เอง
เสียดายนะพระเพลงไม่อยู่
พี่กระเป๋า 255ก็เจ
ใช่เศร้าเลยอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้
นะเสียดาย
ถึงเหงาอ่ะ
เก็บเงินมาหลายวันละต้องมีเป็นล้านอ่ะ
ก็คิดถึงเหมือนกันนะ
ใช่ไหมล่ะ
โอเค
แล้วพี่
ใช่ใช่
โอเค
กลับไปวัดอยู่ไหมเนี่ย
วัดยุกลับไปได้ครับกลับไปได้กลับไปได้พี่กลับไปได้อยากให้กลับไปวันไหนอะ
ใช่ครับ
อะไรนะแล้วแต่หนูแวะมานี่ก็ได้ที่นู่นหนูไปฟาร์มตอนแรกนัดกับว่าเพลงว่าเออเดี๋ยวฟาร์มอะไรเงี้ย
อยากให้กลับไปวันไหน อ๋อ
ขึ้นอาวุธแล้วก็แบบไปเล่นกับพระเพลง
คือช่วงนี้ฟาร์มก็อยู่ที่นู่นกันใช่ไหมช่วงนี้ฟาร์มอยู่ที่นู่นใช่ไหมล่ะ
อุ้ยน้องนะ
ใช่แล้วก็มี
ไม่พี่จะรู้ว่าถ้าเกิดว่าแวะไปแล้วคือเจอแน่ๆไงถูกไหมหมายถึงว่าฟาร์มมาอยู่ใช่ไหม
ก็แล้วแต่อารมณ์
อ๋อคือแล้วแต่อารมณ์ด้วยโอเค
แล้วแต่อารมณ์ด้วย
อ๋อโอเคแล้วแต่อารมณ์ด้วย
แต่ถ้าหนูมาที่นี่หนูเจอพี่ตลอดใช่ไหมล่ะ
ใช่ถ้ามานี่ส่วนใหญ่จะเจอเพราะว่าช่วงนี้ที่ต้องมาเพราะว่า แต่ก็ช่วงนี้ไม่ต้องเร่งอะไรมากแล้วเพราะว่าเราแค่รอขึ้นแก๊งอย่างเดียว
อ่าโอเค
ใช่ขึ้นแก๊ง ไม่ตรงนี้ตรงที่นี่ไม่น่าต้องเร่งอะไรแล้วแค่รอขึ้นแก๊งแล้วก็ ขาดไม้4 คน แต่แป๊บเดียวแหละเพราะว่านี่มันจะครบแล้ว
ได้เลยค่ะที่รัก
ได้เลยจ้า
อุ้ย
ที่ลงที่รักนะล่าสุดนะที่ลงที่รักนะ
อุ้ย อุ้ย ที่รักนะ
เบาๆดิไม่ whisper เรา
เดี๋ยวล่าสุดแม่งมีที่ลงที่รักนะ
ไม่ whisper เรา พูดเสียงดังอะ
เขินเขินตู้เขิน
เออน้องมาอยู่ไรตู้มันก็ชอบเอาไปพูด
เอ้ยที่รักกว่า
ทุกที่ มันพูดทุกที่บนโลกใบนี้ถ้ามันรู้ข้อมูลเลยอะ ไอ้นี่มันให้ข้อมูลมันไม่ได้อย่าให้ข้อมูลมัน
ก็พี่เฉิดเป็นแฟนกะปิแล้วอ่ะ
ก็ถูกแต่อย่าไป
โอ้ โอ้
มัน
พูดต่อหน้าไอ้ตู้
ไปเลย
เฮ้ยมึงมาแลนดิมึงมาแลนดิ
คือพูดต่อโอ๊ย คือพูดต่อหน้าใครก็ได้แต่อย่าพูดต่อหน้าไอ้ตู้
มึงมาแลนดิพี่เฉินคุยกับแฟนเนี่ยหวานจัดเลย
อย่าพูดต่อหน้าไอ้ตู้
ที่รักที่รักอ่ะ
นี่
บัวฟัง
ใช่เหรอ
เอาเพลงไปเอาเพลงไปนี่
พี่หวาน
เอง
เอาเพลงไป
จัดเลย
ทำงานอยู่
เป่าเพลงเป่าเลย
เนี่ย
หนูกระเป๋า
เสียงฉุนนะพี่เสียงฉุน
เป่าเป่าเป่า
1968ค่ะที่รัก
ไปคุยที่อื่นเลย ไม่ได้ละ
เขามีแต่ทีเด็ดอันนี้ที่รักอ่ะ
ตอนนี้อยู่ไม่ได้ละ ตอนนี้อยู่ไม่ได้ละ
แฟนเลือกเลย
ไปขึ้นมาไม่นี่หาตู้เลยไม่ได้อยู่ใกล้ตู้ไม่ได้
ไม่เป็นไรกูใส่เครื่องดักฟังมาแล้วไอ้ตู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาหนีเฮ้ยเขาหนี
ดักฟังไว้แล้วดักฟังไว้แล้วที่รถอะ
มึง ใส่เครื่องดักฟังกูด้วยโอ้ยเหี้ยกูไม่ไปอะไรสัตว์
เออ
มันมีด้วยเหรอเครื่องดักฟังที่เนี่ย
มันมีไอ้แบร์มันมีเครื่องดักฟัง มันใช้เครื่องดักฟังเออใช่ใช่แบร์มันใช้เครื่องดักฟังเป็น
ฮะใช่เหรอ
น้อยคนใช้เป็นน้อยคนใช้เป็นไอ้แบร์ใช้เป็น แต่ถ้ามันบอกใช้เครื่องดักฟังก็จบแล้วทำอะไรไม่ได้ละ
โอ้โห
ใช่จบแล้วให้จบแล้ว
คือคุยที่ไหนก็ได้เลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถ้ามันบอกว่าถ้ามันมีเครื่องดักฟังคือจบแล้วคุยที่ไหนก็คือมีค่าเท่าเดิม จบแล้ว
โอเคงั้นหนูไปแล้วนะ
มึงแอบติดตอนไหนวะ
เมื่อกี้เลยพี่ดังติ๊ดติ๊ด
เชี่ยเฮ้ยกูไม่ทันตั้งหลักเลยสัตว์ถ้ารู้ยังไม่ล็อกก่อนละ ได้ได้ฝันดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ฝันดีจ้าคุณแฟนเจอกันครับแล้วเดี๋ยวไปหาวัดยูโอเคไหมสรุปคือต้องไปวัดยูถูกไหมเพราะฟาร์มอยู่ถูกไหม
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูมาหาที่นี่แทนไง
อ่ะโอเคได้
ใช่พี่ก็ฟาร์มที่นี่ไปเลย
คือถ้ามีมีดแล้วบอกนะคืออยากรู้ว่าจะมีมีดเมื่อไหร่โอเคไหมขอดูนะอันนี้รอดูอยู่นะว่ามีมีดเมื่อไหร่โอเคไหม
<laughs> ล่าสุดไอ้ไฮมันสั่งหนูฟาร์มแบบว่า อย่างละหมื่นอะ
โอ้ยเอาดีแล้วถึงไหมเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละเอายอดมาก่อนว่าเท่าไหร่อย่างละหมื่นเท่าไหร่ละ
เออ ตอน ตอนนี้หลอดเหล็กเอไอทองแดง5,000
เฮ้ย
แล้วก็อย่างอื่นก็เกือบละ5,000หมดละ เป็นไง
เฮ้ย ของจริงนี่หว่า เฮ้ยแสดงว่าของจริงนะของจริงนะ
แล้วคือ แต่ว่าฟาร์มรอบหนึ่งใช้กล่องซ่อมไปก็เยอะอยู่
เอานะก็เดี๋ยวโอเคก็
ของซ่อมจะหมดตู้แล้วล่ะ
อย่างละ5,000ก็ถือว่าเยอะอยู่ก็โอเค ถือว่าเกินเป้านะอันนี้ถือว่าเกินเป้าไปเยอะนะ
ใช่ไหม
ใช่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 
มีไฟยัง
มีไฟมากมีไฟมากเลยเชื่อแล้วว่ามีไฟจริง
นี่ก็คือ <laughs> เขาตั้งใจฟัง
ไม่มีอะไรไม่มีใครอย่าคิดว่ามีใครไม่มีใครไม่มีใคร เราคิดไปเอง ไม่มีใครนะน้องๆไปออกไปหมดแล้ว
อ๋อไม่มีใครเลย
ใช่ใช่ไปหมดแล้ว
ไปจริงๆแหละ
ได้จ้าเจอกันจ้า
ฝันดีค่ะที่รัก
สวัสดีจ้าคุณแฟนจ้าสวัสดีจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ
พอ้แล้ว
ย
พอแล้ว
คุณแฟนเขาว่าแห
เอาไม่เห็นบอกรักหนูเลย
อย่า อย่า
ม
อย่ารับลายเยอะ
เชีย
<laughs> อย่ารับลายเยอะ
ว
งูเนี่ย
ไม่มีใครตรงนี้มันไม่มีใคร
ใช่ใช่แต่มีพวกผีสิงตามแลนเยอะ คนตายที่แลนมันเยอะ
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่คนจ้าเจอกันจ้า
ไปแล้ว เจอกันค่ะ
ครับเจอกันครับบ๊ายบาย เฮ้ยออกมาได้แล้ว เฮ้ยไอ้แบมยังไม่เคยลองแฟชั่นใหม่นี่หว่า
คืออะไรอ่ะ
เอาป่ะพี่เอาไปใส่เฟี้ยวเลย
คืออะไร
เปลี่ยนเรื่องให้ไวเลยเปลี่ยนเรื่องให้ไวเลย
เปลี่ยนเรื่องไป
ไอ้ตัวไอ้สัตว์ เอาไหมเอาไหมเอาไหมแฟชั่นใหม่พาไปใส่
คืออะไรอะพี่ คืออะไรอ่ะ
เป็นแฟชั่นเนี่ยว่าเฟี้ยวๆอะแต่พี่ลองใส่แล้วแม่งไม่ค่อยเข้าว่ะ
คือ มันยังไม่มี มันยังไม่มีดิ
ไม่ถึงกางเกงใหม่กางเกงใหม่กางเกงใหม่
ไหนอ่ะ
แต่พี่ใส่แม่งไม่ค่อยเข้าว่ะ
ไม่ ใช่เหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้แหละ
เออลองปะ เผื่อมึงใส่แล้วเฟี้ยวกว่าไง
ไม่เอาฟาชั่นเห็นตูดอะนะ
โอ้โหจบเลย
โหเฮียเสือกรู้อีก
จบเลย
ไอ้เฮียรู้มากซะด้วยไอ้เฮียตามข่าวสารไว แซวไว้ตามข่าวสารไว้นะมึงเนี่ย
ก็บอกแล้วคือดักฟังกันอยู่ตลอดแหละผมอะ
ไอ้เหี้ยเขาติดเครื่องดักฟังไว้ใต้รถกูทุกวันเลยแน่เลยกูว่าดูทรงละ ไอ้เหี้ยสึกรู้เยอะอัปเดตไวซะด้วย หลอกเหี้ยดำไปตูดดำสมชื่อเลย
แล้วขึ้น
ไอ้เหี้ยตูดดำสมชื่อ
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
อะไร
อาวุธจะครบปะเนี่ยอาวุธจะครบปะเนี่ยเมื่อไหร่จะขึ้นแกงเนี่ยอาวุธครบปะเนี่ย
ใช่ ก็ไม่ มึงอยู่คนละก่อนไอ้เหี้ยก็รอพวกตีจบกันอยู่เดี๋ยวคุยกันอยู่ตีจบกันถึงจะขึ้นแก๊งเนี่ยได้โลโก้แก๊งแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ส่วนตัวมึงลองดูดิว่าชอบป่ะ
เที่ยงคืนเหรอทางคืนเที่ยงคืนเหรีอไม่
เด๋ยวพี่ส่งในกลุ่มไอ้นี่นะของดูไว้อะ
แต่ผมไม่อยู่นะวันที่8วันที่9ผมไม่อยู่นะ
วันที่8กับวันที่9เอ็มไปไหนอะเอ็มไปต่างจังหวัดเหรอ
ไปวันเกิดผมไปวันเกิดตัวเองวันเกิด
ที่ไหนวะ ที่ไหน
เนี่ยว่าจะไปสยามว่าจะไปสยามอยู่วันที่8อ่ะไอ้วันที่9พี่
อ้าววะมันเกิดเองเหรอ อ้าวมันเกิดเหรอ
ใช่พี่ไปเวลาสยามว่าจะไปสยาม
ไปสยามเหรอ
ริมแม่น้ำอ่ะ ตรงข้าม
ร้านข้าวเหรอไปร้านข้าวเหรอ
สยามริมแม่น้ำอ่ะ ไม่รู้ร้านอะไรอ่ะแฟนพาไปผมก็ไม่เคยจัดผมไม่ค่อยจัดเอาจริงอ่ะ
แล้ว อ๋อเออ เฮ้ยมึงแค่ไปสวีทดีกว่าเฮียมึงสาไปกับแฟนสองคนละ เฮียไป
ทวีตอะไรอ่ะ
ไม่เอาแต่ว่าเขาจะพา
แม่ง โตเบลอเลย
ไม่แต่ว่าเขาอยากไปแบบไปสวีทไง
งง
ก็เขาอยากพาไปกินแบบสวีทกันสองคนนี่เฮียไปนี่เดี๋ยวจะไม่ส่วนตัว
ใช่เหรอ
ไอ้เฮียพี่ไปเกะกะอีก
แล้วพี่จะขึ้นเลยปะล่ะไอ้ตู้มันตามได้แล้วเนาะ
ถ้าตามมาได้ก็ขึ้นถ้าตามไม่ได้ขึ้นเลยก็ได้แต่ไม่แต่ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่อยู่ขึ้นเลยมันเราจะครบเหรอวะ
เพราะว่าหลังเที่ยงคืน เพราะว่า คนเดียว คนเดียว มันขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นไม่ใช่กี่คนมาตู้15ป่ะ แต่ปัญหาคือถ้าขึ้น
ไปถามชัวร์ไหมไปถามเรื่องไหมไปถามเรื่อง
ถ้าไม่คืออย่างนี้ถ้าขึ้นแล้วยังไม
ถ้าขึ้น่โดนเลยไหม
ไอ้ขึ้นน่ะไอ้เรื่องโดนไม่โดนอ่ะไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่แค่ว่าถ้าขึ้นแล้วเรายังไม่ได้แบบว่าพร้อมๆอ่ะหมายถึงว่าพร้อมในความหมายแบบว่า on ได้อ่ะ on เล่นได้อ่ะ
เอาง่ายพวกเนี้ยพี่หลงมีตีด้วยที่วัดอยู่พี่จะขึ้นมาละอะ
เออยังไม่ควรรีบขึ้นพี่ว่าให้มันเคลียร์ให้จบก่อน
ไอ้บัส ไอ้บัสก็ตีพวกเนี้ย
ไม่แต่คนเราอ่ะที่คุยไว้อ่ะตู้บอกพี่ว่า spare ตอนนี้คือเรา30คนใช่ไหมเอามันขาดมาแค่4คนเองจาก30นะใน30อะขาดแค่4ที่พี่ตู้บอกพี่อ่ะ
ก็ภายก็เนี่ยก็ภายใน2-3 วันเนี่ยก็ขึ้นให้ครบแล้วก็ขึ้น
แต่ ก็ภายใน2-3วันนี้ให้มันเคลียร์อันนี้ให้จบแล้วก็ขึ้นเลยจบ
เออเออใช่เพราะว่าพี่พวกเนี้ยพี่หลงไม่อยู่แน่ๆกับไอ้มัดอ่ะคนมันก็หัดไปอีกอ่ะ
ไม่ไอ้ระหว่างนั้นอ่ะถึงเวลามันชวนซ้อมได้ไงเพราะบีซ้อมมันรอได้ไงให้มันตามแผนกันเฉยๆอ่ะ
ผมก็ไม่อยู่ เออ
มันไม่ยากไงเพราะอย่างมากก็แค่วางแค่ไอ้นี่เฉยๆให้มันจริงกับแพทที่ว่ามันต้อง
อืม
on foot โดยไม่มีปืนเฉยๆแค่นั้นเอง ใครต้องทำอะไรมันจะได้ไม่มั่วเฉยแค่นั้นแหละถึงเวลาบอเองมาไอ้หลงมาไอ้มัดมามันก็แค่ใส่ลงไปแทนใครแค่นั้นมันไม่ยากไม่น่ายากอ่ะพี่ว่า แต่ต้องลองเล่นกันสักทีก่อนไง
ใช่ผมก็ต้องลองเล่นก่อน
ให้มันลองเล่นเพราะมันไม่เคยลองเล่นกันไง แล้วว่าขึ้นปุ๊บหน้าได้มันปั๊บเลยอ่ะ อยากขึ้นปุ๊บก็เล่นเลยไม่ต้องอันนี้กันด้วย เออระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ทำเสื้อรอเดี๋ยวส่งโลโก้ให้ดูในกลุ่ม